ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม StepPLAY นะครับ นี่เรามาอยู่เกม Seven Knights นะ โอเค ตอนนี้เราเข้าสู่ เอ่อ patch ที่ สามจุดเจ็ด แล้วนะครับผม แล้วก็ครบรอบ หนึ่ง ปีของเกม Seven Knights ด้วยนะ ซึ่งก็มีการแจกของรางวัลต่างๆมากมายเลย แล้วก็มีการเพิ่ม Update ระบบใหม่ๆเข้ามา ตัวละครใหม่ๆเข้ามา ชุดคอสใหม่ๆเข้ามา ชุดคอสเซย่านั่นเอง โกเซนกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าชุดของมันเป็นยังไงกัน เข้ามาดูกันเลย นี่นะครับผม เราเข้าเรียบร้อยแล้ว เอ่อ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง เพื่อนเห็นกล่องขาวๆนี่ไหมครับ นี่ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาในเล่นกันในช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีกล่องขาวๆนี่ เมื่อเรากดครบจำนวนของมันแล้วเนี่ย กล่องท้ายก็จะเป็นการสุ่มหนึ่งในจักรพรรดินะครับผม นะ หนึ่งตัวให้ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้มีสามตัวนะครับผม ก็เราจะเป็นการแรนดอมสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไรหนึ่งในสามตัวนี้นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ ซึ่งผมก็ขอให้ได้ริโป้เถอะ ขอริโป้เถอะนะ นี่ครับผม
나를 대적한
อย่างเท่เลยเชียว โอเค นอกจากนั้นเรามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกบ้าง แน่นอนครับ สิ่งที่ผมรอคอยทุกๆ patch เลยก็คือ ตัวละครใหม่ๆ แล้วก็ชุดคอสใหม่ๆนะครับผม มาดูชุดคอสก่อนเลยดีกว่า นี่ครับผม ความเท่ของชุดคอส
빛의 빛의 대상
นี่ครับ
섬기리.
อย่างเท่ เป็นชุดคอสของเรา Seven Knights ในเกมนะครับ คือเราตัวเอกในเกมนั่นเอง เป็นไงครับ อย่างเท่ครับ บอกตรง นี่ครับ ดูทุกตัวเลย
나를 따르라.
นี่
드래곤은 아무나 길들이는 게 아니지.
ชึบชึบ ขอบอกก่อนว่าผมซื้อแค่สองชุดเท่านั้นนะครับ สำหรับผมจะเก็บแค่ตัวผู้หญิงพอ <laughs> ตัวผู้ชายผมไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ นี่
심판의 시, 심판의 시간이다. 어, 어둠의 힘을
สุดหล่อของเราคริส หล่อทุกแพทเลยนะขอบอก โอเคครับ โอเคนี่ก็เป็นหนึ่งในชุดคอสที่เข้ามาในแพทนี้นะครับผม แล้วก็ตัวละครใหม่นั่นเอง ซึ่งมาดูกันว่าตัวละครใหม่มีอะไรบ้าง นี่ครับ ในแพท สามจุดเจ็ด ที่เข้ามาใหม่นี้ก็จะมีตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับ สามตัวด้วยกัน ซึ่งนี่ครับ อ่า ตัวนี้ก็ผมจะเรียกว่าไอโนเฮดแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเค เราดู skill ของเขากันดีกว่า นี่ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีสูงสุดแค่ ห้าดาวนะครับผม สาม สี่ ห้า ซึ่งไม่มีหกดาวนะครับ คงจะเป็นตัวแค่แบบตัวกระป๋องกระป๋องโชว์เล่นแค่นั้นเองผมว่านะ แต่ skill ของเขาก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว มาดูกัน skill skill บนนี้นะครับ นี่ skill บนเลย เป็น skill ที่ว่าโจมตีห้าเป้าหมายนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสติดป้ายสอง turn โอกาสติดนั้นสูงมากครับผม แล้วก็ skill นี้นะครับ skill ล่างนี่เลย skill ล่างนี่คือเป็น skill แบบโจมตีเป้าหมายแบบเดี่ยวๆนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สน buff ด้วยนะครับผม นี่เลยนะ โอเค ส่วนข้อมูลของ skill passive ก็ต้องรอ Update กันในกลุ่มนะครับ นี่โอเค ดูตัวต่อไปกัน นี่ครับผม
지나갈 생각 말아라.
อ่า ตัวนี้รู้สึกว่าจะชื่อว่า อีจองหลี่จิ้ง <laughs> อะไรอย่างเนี้ย โอเค มาดู skill ของเขากัน จึ๊บ เขาจะมีแค่ skill เดียวนะครับผม ซึ่ง skill ของเขาเนี่ยคือเป็นการโจมตีหนึ่งเป้าหมาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาสติดสถานะ stun สอง turn พร้อมกับเร่ง buff ศัตรูสอง turn อีกด้วยครับผม นี่ ส่วน skill passive ของเขานะครับ คือลด damage ศัตรูทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ไม่ทับกับกวนอูด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อตัวเองโจมตีธรรมดานะครับ ทั้งทีมจะลด ซี ดี skill สิบวินะครับผม นั่นเอง ถือว่าหล่อใช้ได้นะครับแบบตัวนี้ มาดูตัวต่อไปกันนะครับ นี่ ตัวนี้มีชื่อว่า ยูชิน เอ้อหลางนะครับผม เรามาดู skill ของเขากัน ดู skill บนของเขานะครับ นี่ครับ ก็เป็นการโจมตีแบบสามเป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเร่ง ซี ดี skill นะครับ เป้าหมายที่โดน ยี่สิบห้า วิ นะครับผมนี่ อย่างเท่สายฟ้า ส่วน skill ล่างของเขานะครับ ก็จะเป็นการโจมตีแบบสามเป้าหมายนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จอ โครม ยิ่งตัวใหม่มานี่ skill เริ่มอลังการขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบอก ส่วน skill passive ของเขาเนี่ยคือเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับนะครับ ส่วน skill passive ของเขาเนี่ยคือเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์นะครับ ทั้งทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเองจะอมตะด้วยสอง turn นะครับผม ครับผมนี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่
깨달음은 마음에 있다.
ในคลิปนี้นะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นข้อมูลจากคุณนิกนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณนิกด้วยนะครับ นี่ครับผมดูหน้าไว้นะครับ นี่ครับหน้าคนนี้ครับ นี่เลย สุดหล่อคนนี้นี่เอง ผมเห็นแล้วผมแบบกรี๊ดเลยครับ ขอบอกหล่อมากครับผม <laughs> โอเคนะครับ มาดูส่วนต่อไปกันนะครับผมก็จะมีเพิ่ม map ใหม่ๆเข้ามานะครับผมก็คือ map สิบหนึ่งนั่นเองเนี่ยเปิดให้ดูเลย จะเพิ่ม map สิบเข้ามานะครับผมนี่เห็นไหมครับไอ map ที่เป็นสีฟ้าที่มีพระพุทธองค์เนี่ยครับทองทองเนี่ย ก็คือแบบเป็นชาวสวรรค์ไปแล้วไงขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เอาง่ายๆ อันนี้โมมายุคสามก๊กเสร็จปุ๊บก็ขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียว ประมาณนั้นครับผมก็มีการเพิ่มถึงตั้งแต่ด่านที่หนึ่งถึงด่านที่ห้านะครับผม จะผ่านเข้าด่านนี้ได้ทำยังไงก็ต้องผ่าน เก้าสิบห้า นะครับผมนี่ถึงจะลุยได้นะครับ ประมาณนั้น โอเค เรามาดูส่วนต่อไปกัน ในฉากต่อสู้นะครับ ก็จะมี turn บอกนะครับ ว่าปัจจุบันอยู่ turn ที่เท่าไหร่ ซึ่งเรามาดูกันว่า มันเป็นยังไง นี่เลยจัดไปให้ดูนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทุกคนเห็นไหมครับ เลขศูนย์ข้างบนเนี่ยครับ นี่ที่ผมจิ้มอยู่เนี่ย นี่ก็เป็นตัวบอก turn นะครับ ผมว่าอยู่ turn ที่เท่าไหร่แล้ว นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ turn ที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งหนึ่ง turn นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะนานนะครับ หลังจากที่ผมมาเห็นในตัวนับ turn เนี่ย นานมากๆ ขอบอก นานจนผมแทบจะหลับก่อนนะง่วงก่อนดีกว่านอนก่อน <laughs> นี่โอเคมาดูกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็นออกเลย แล้วแล้วมาดูตัวส่วนต่อไปกันดีกว่า ประดับนะครับผม มาดูประดับกัน ประดับแบบใหม่ล่าสุดนะครับ ใช้ลายกว่าเดิมนั่นเอง นี่ สุดยอด ซึ่งประดับเหล่านี้ก็จะมี เอ่อ option นะครับผมต่างๆ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นอกจากนั้นแล้ว เรามาดูในส่วนที่ว่าผมจะโชว์ให้ดูกันในตอนสุดท้ายกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ ฉาก movie ในเกมนั่นเอง ฉากในเรื่องนะครับผม มาดูกัน มาแล้วครับ มาดูฉาก movie ในเกมกันดีกว่า นี่เลย มีอะไรกันเกิดอะไรขึ้น
어이, 루디, 이제 왔어.
ส่วนนี้ก็จะเป็น เอ่อ
와줘서 고맙네,
ฉากของ
제이비, 스파이크.
แมปใหม่นะครับผม ก็คือแมป ที่สิบนั่นเอง
크리스는 행방을 알 수 없어서 스파이크만 데려왔어.
나를 부른 정당한 이유가 있어야 할 거다, 루디.
아, <laughs> 그나저나 안 좋은 소문이 들리던데?
레이첼이 납치당했어.
델론즈는 어떻게 됐지?
손오공이란 자가 데려갔어. 결국 델런즈도 이용당한 거더군.
사왕은 왜 우리에게 지나칠 정도로 적대감을 갖는 거지?
아마 파괴의 파편을 지니고 있어서겠지. 아이사 대륙은 이 힘 때문에 전란에 시달렸으니까.
네,
นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องที่
세븐나이츠 두 명이 이 땅에 도착했습니다.
เนื้อเรื่อง ต่อนะครับผม ประมาณนั้น
이로써
นี่ก็จะเป็นเนื้อ เรื่องที่ว่า
각성에 필요한 파괴의 파편이 모두 모였습니다.
ต่อไปสู่น่าจะเป็นแมปที่สิบเอ็ดนะครับ
저들의 조각을 가져와.
แล้วก็นี่ผมคิดว่าน่าเป็น
이로써 나는
อ่า จักรพรรดิคนใหม่นะครับ คนที่สี่นั่นเอง
완전해지게.
그 일은 손오공이 맡을 것이옵니다.
손오공이라.
ครับเพื่อนๆที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ฝากกันด้วยแล้วก็ฝากเพจเอาไว้ด้วยนะครับผม StepPLAY นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันแค่นี้นะครับผม ติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ โอเค